สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ครับ วันนี้ผมมีมือถือ 5 รุ่น ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ เพราะแต่ละเครื่องเนี่ยมีราคาที่ไม่เกิน 10,000 บาทครับ แต่เรียกได้ว่าความคุ้มค่าเนี่ยไม่เป็นรองรุ่นท็อปอย่างแน่นอนเลยครับ ทั้งเรื่องดีไซน์การออกแบบและก็ความแรงของตัวเครื่องอีกด้วยครับ วันนี้ผมจะเอา 5 รุ่นนี้มาให้เพื่อนๆเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการซื้อมือถือในเดือนสิงหาคมนี้กันเลยครับ มาเริ่มกันที่มือถือตัวแรกจากค่าย Samsung กันเลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นาน ที่เรียกได้ว่าครบเครื่องกันเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy J7 ใช้หน้าจอแบบ Super AMOLED เหมือนที่อยู่ในมือถือรุ่นท็อปหลายๆ รุ่นของค่ายนี้กันเลยครับ ให้ความละเอียดแบบ Full HD บนหน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว และรองรับการใช้งาน 2 ซิมอีกด้วยครับ มาพร้อม Android Lollipop เวอร์ชัน5.1 ตัวล่าสุด ใช้หน่วยประมวลผล Octa-core Exynos 7580 ที่เรียกว่าแรงเลยทีเดียวครับ และให้แรมมา 1.5 จิกและความจำ 16 จิกะไบต์ครับ กล้องถ่ายรูปนี่ต้องบอกว่าชัดมาก ๆ เลยนะครับ ให้กล้องหลังมาถึง 13 ล้านพิกเซล แล้วก็สำหรับสาว ๆ ที่ชอบเซลฟี่นะครับ กล้องหน้าของ Galaxy J7 ให้มา 5 ล้านพิกเซล แล้วก็มีแฟลชมาให้ด้วยครับ เรื่องแบตเตอรี่ให้มา 3,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นครับสำหรับ Samsung Galaxy J7 สำหรับมือถือแบรนด์ไทยอย่าง i-mobile นี่นะครับทำราคาถูกแล้วก็มาพร้อมกับสเปคแรงๆ ให้เราได้ใช้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมือถือ i-mobile IQ X Pro 2 ครับ มือถือรุ่นนี้โดดเด่นที่การออกแบบที่สวยงามนะครับ และกล้องที่เรียกได้ว่าชัดเกินรุ่นท็อปของค่ายอื่นๆ อีกด้วยครับ i-mobile IQ X Pro 2 นี่นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ IPS ครับที่ให้ภาพคมชัดทุกรายละเอียดทุกมุมมองเลยนะครับ แถมยังมาพร้อมกับความละเอียดแบบ Full HD อีกด้วยครับ หน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิมอีกด้วย และก็อีกอย่างหนึ่งมาพร้อมกับ Android 5.0 Lollipop ด้านความแรงนี่ต้องบอกว่าใช้ CPU จาก Qualcomm Snapdragon 615 ความเร็ว 1.5 GHz อีกด้วยนะครับ พร้อมแรม 3 GB แล้วก็หน่วยความจำภายในอีก 32 GB ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง 8,900 บาทเท่านั้นครับ มาดูมือถือฝั่ง Windows กันบ้างนะครับ ช่วงหลังๆนี้ Microsoft ก็ทำมือถือ Windows Phone ราคาน่าซื้อออกมากๆเลยทีเดียวครับ เช่นตัวนี้ครับ Microsoft Lumia 640 XL 4G Dual SIM ชื่อยาวจริงๆเลยนะครับสำหรับใครที่เบื่อ Android หรือว่า iOS นะครับ ผมก็จะแนะนำนี่เลยครับ Windows Phone ซึ่งต้องบอกว่าเจ้ารุ่นนี้นะครับ ใช้หน้าจอแบบ Clear Back IPS ที่ทำให้สีดำเนี่ยนะครับดำสนิทคล้ายๆกับจอ AMOLED เลยทีเดียวครับ ส่วนหน้าจอนี้ต้องบอกว่า 5.7 นิ้ว ใหญ่เอามากๆเลยทีเดียวครับ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม แล้วก็รองรับการใช้งาน 4G ด้วยครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows Phone 8.1 อีกด้วย ใช้หน่วยประมวลผล Qualcomm Snapdragon 400 นะครับ RAM 1 GB ซึ่งสเปคเท่านี้นะครับสำหรับรันบน Windows แล้วต้องบอกว่าลื่นหัวแตกกันเลยทีเดียวครับ มีกล้องหลังขนาด 13 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล แล้วก็มีโหมดการถ่ายภาพที่ว่าหลากหลายเลยทีเดียวครับ ราคาของ Microsoft Lumia 640 XL 4G นะครับอยู่ที่ 8,900 บาทครับ มือถือราคาไม่เกินหมื่นก็กันน้ำนะครับสำหรับหน้าฝนแบบนี้ ใครที่ทำมือถือเปียกก็คงจะเซ็งเป็นแน่ครับ แต่สำหรับ Sony Xperia M4 Aqua สามารถป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 แล้วก็ IP65 อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าใช้กันกลางฝนกันได้เลยทีเดียวนะครับ Sony Xperia M4 Aqua นี่ครับใช้หน้าจอแบบ IPS LCD ครับความละเอียดเป็น HD หน้าจอขนาด 5 นิ้วเรียกได้ว่าจับถนัดมือกันเลยทีเดียวครับ ใช้ซิมการ์ดแบบ Nano SIM ครับ มาพร้อมกับ Android Lollipop 5.0 ครับ หน่วยประมวลผลใช้ Octa Core จาก Qualcomm Snapdragon 615 นะครับ ความเร็ว 1.5 GHz มีแรมให้2 GB ครับ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 9,900 บาทครับ มาดูรุ่นสุดท้ายกับมือถือที่หลายคนรู้จักในนาม ZenFone นะครับที่โด่งดังเป็นพลุแตกด้วยการทำมือถือราคาถูก พร้อมกับสเปคที่เทียบเท่ารุ่นท็อปของค่ายอื่นกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ ASUS ก็หันมาจับตลาดการถ่ายภาพเซลฟี่ โดยส่งตัว ZenFone Selfie มาลงสนามแข่งกับค่ายอื่นนะครับ โดยสเปคของเจ้า ZenFone Selfie นะครับใช้หน้าจอ IPS LCD Full HD มาพร้อมหน้าจอขนาด 5.5 นิ้วนะครับ รองรับการใช้งาน 2 ซิม ความเร็ว CPU ก็ใช้เป็น Octa-Core Qualcomm Snapdragon 615 ความเร็ว 1.8 GHz นะครับ แล้วก็ให้แรมมา2 GB หน่วยความจำมีให้เลือก 2 รุ่นนะครับ ทั้ง 16 GB และ 32 GB ครับ กล้องถ่ายภาพให้กล้องมา 13 ล้านพิกเซล ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็มีแฟลชให้ด้วยครับ เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายภาพเซลฟี่จริงๆ สำหรับ Asus ZenFone Selfie นะครับ ราคายังไม่เป็นที่แน่นอนแต่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทครับ และอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ specphone.com แฟนเพจ Facebook SpecPhone แล้วก็อย่าลืม Subscribe ที่ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ กับ SPECPHONE TV วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ